โอเคผมอันนี้ก็เป็นลูกค้า FC จากลาดกระบังผมติดต่อเข้ามาขอดูรถตู้หลังคาสูงของเราครับผมก็เดี๋ยวให้พี่ตึงพาลูกค้า FC ไป test drive กันสักหนึ่งรอบครับผมไปดูช่วงล่างกันสักหน่อยครับผม
โอเค เป็นไงพี่ไปลองรถมาแล้ว
โอเคโอเคครับ
ชอบเนาะ
ชอบชอบครับ
โอเคครับผมก็
รถยังนิ่งมากเลยครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับผม PP Auto Car มาไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
โอเคครับพี่
โอเคครับ
ขอบคุณมากๆ FC ใหม่นะ สุดยอดเลยนะ คุณพี่ก็ชอบรถตู้นะ อย่างที่พี่บอกเลย ติดนิดเดียว เลี้ยวภูลดูเสื้อเขาดิ เลี้ยวภูลไหนอะแมนยูเลยเขาบอกว่าถ้าไม่แกะออกนี่ขอมัดจำคืนนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ได้จ้ะน้องเจน เก็บเช็คให้เรียบร้อย ขอถ่ายรูป ปิดการขายหน่อย น้องเอ็กซ์ถ่ายสักนิดนึงข้างหน้าเลย เรียบร้อยแล้ว ขอสัมภาษณ์สักนิดนึง
ครับเฮีย
ที่นี่บริการเป็นไงบ้าง
โอ้ยบริการดีมาก
ถูกใจนะ
ถูกใจถูกใจ เป็นกันเองแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับรถทุกอย่าง
รู้เรื่องนะ
รู้เรื่อง
แนะนำ
สุดยอดเลยพี่นะแนะนำ FC ท่านอื่นได้นะ ก็แนะนำมาซื้อที่นี่ได้นะ บริการดีจริงใจ ไม่ซี้ซั้ว มือเดียวป้ายแดงน้องเจนนะครับไมล์แสนกว่าโลด้วย ติดแค่นิดเดียว เห็นคุณพี่บอกว่าอะไรนะ พี่หมู
พี่หมูป้ายลิเวอร์พูล
นี่ฮะ
เอา
เอาออก ถ้าไม่เอาออกผมต้องขอมัดจำคืนนะ
นี่ติดต้องติดอันนี้
โอ้โหต้องขอโทษทีจริงๆ ไม่ทราบเลย เห็นเป็ดบินในรถไม่ได้เลย <laughs> หยอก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 ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเช็คให้เรียบร้อยแล้วก็โอนให้ด้วย เปลี่ยนจากน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เช็คระบบไฟ 24 รายการให้เรียบร้อยเลย
เมื่อกี้บอกเฮียเขาไปแล้วว่าถ้า
ได้ครับ
ออกไม่ได้ผมก็ไม่เอาอีก
อ๋อนี่พี่ใหญ่เรา
ที่นี่ดีจริง
ขอบคุณมากๆครับพี่ สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณมากๆขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับผม
ขอบคุณครับพี่กลับไปดีครับ
โอเคผมก็หลังจากที่ลูกค้า FC test drive ไปหนึ่งรอบก็ตัดสินใจจบจองกับเราเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาคุณพ่อมาดูรถกันอีกทีแล้วเดี๋ยวจะมาจ่ายส่วนที่เหลือกันครับผมก็เดี๋ยวเรามาเจอ FC ทีวันพรุ่งนี้เลยครับผมวันนี้ก็ไม่มีแล้วครับผมฝากไว้ด้วยครับผมมาวีโตคาต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผม